แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งค่ะน่าทานมากเลยค่ะ เรามาชิมซี่โครงหมูอ่อนอบน้ำผึ้งสิคะ ว่าจะอร่อยน่าทานแค่ไหน สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่เก๋แล้วนะคะวันนี้ วันนี้ครัวแม่เก๋จะทำเมนูซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งค่ะ สิ่งที่เตรียมไว้ก็มีซี่โครงหมูซี่โครงหมูหนึ่งกิโลค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งกระเทียม รากผักชีพริกไทย ซอสน้ำมันหอยรสดีซีอิ๊วขาวค่ะ เรามาโขลกกระเทียมพริกไทยกันนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ ใส่พริกไทยนะคะ รากผักชีค่ะ กระเทียม โขลกให้ละเอียดนะคะ โขลกหมูแล้วก็หั่นตามข้อนะคะ หั่นตามข้อของกระดูกค่ะ ส่วนซี่โครงหมูแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ใช้เกลือล้างนะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ พอล้างเสร็จแล้วเราก็มาปรุงกันเลยนะคะ สามเกลือนะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งสามช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนค่ะ น้ำมันหอยสองช้อนค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ วันนี้แม่เก๋ใช้มือคลุกเลยนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ คลุกหมูกับเครื่องให้เข้ากันค่ะ เมื่อเราหมักหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำพลาสติกค่ะ มาคลุมไว้นะคะ แล้วก็ไปเก็บไปในตู้เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยนำมาอบนะคะ เมื่อครบหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูหมูเราค่ะ ที่เราหมักไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปผัดก่อนนะคะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ พอน้ำมันเดือดแล้วก็นำหมูลงไปผัดนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เราจะผัดหมูให้ สุกก่อนนะคะ เราจะผัดก่อนนะคะ เวลาเราอบค่ะ เนื้อหมูจะคงรูปไว้สวยงามค่ะ ไม่เละค่ะ สูตรนี้ไม่เหมือนใครนะคะ ถ้าเราผัดกระดูกหมูให้สุกแล้วเวลาเราเติมน้ำค่ะ เนื้อหมูก็จะไม่เหม็นคาวนะคะ ลองทำดูนะคะ สูตรแม่เก๋ค่ะ ทำกันดูนะคะ เพื่อนๆ สูตรนี้ได้ผลนะคะ คอยกลับดูนะคะ ว่าด้านล่างสุกหรือยัง พลิกกลับมาอีกด้านนึงค่ะ คอยดูไปด้วยนะคะ พอหมูเราสุกได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปนะคะ กระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้ที่อยู่ในชามค่ะ แล้วก็เทน้ำลงไปนะคะ ก็น้ำนี่แหละค่ะ ราดลงไปเลยนะคะ เราก็คนให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำให้พอดีกับหมูเลยนะคะ เพราะว่าเราจะอบกระดูกหมูไว้จนกว่ากระดูกหมูจะเปื่อยค่ะ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางๆค่ะ เราจะอบไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ คอยหมั่นดูอยู่ตลอดนะคะ กลัวน้ำจะแห้งค่ะ ถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำได้นะคะ ถ้าน้ำแห้งก็เติมได้นะคะ พอเติมน้ำเสร็จก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะคะ พอกระดูกหมูเราสุกนะคะ เราก็เติมน้ำผึ้งอีกทีนึงค่ะ ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ จะได้มีรสชาติน้ำผึ้งที่หอมหวานค่ะ เคล็ดลับความอร่อยนะคะ ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งนะคะ น้ำจะออกขลุกขลิกขลุกขลิกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆลองทำตามกันนะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะ ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เราก็ได้ซี่โครงหมูอ่อนอบน้ำผึ้งที่หอมและน่าทานมากๆค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดปุ่มติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ